ตลาดครับเป็นลูกของเจ้าพายุกับแม่เลกาฬสินธุ์ครับจากจังหวัดกาฬสินธุ์ครับเจ้าของคือเสียต้อมยางตลาดครับ
เลือกเลยฮะ มาแล้วครับหมายเลข2ครับ
หมายเลข2ครับเข้ามาเลยครับน้องใบเงินครับจากชัยยันฟาร์มครับเป็นลูกของเจ้าทองใบกับแม่น้ำผึ้งชลบุรีครับของเสียโอครับ
จากชลบุรีนะครับ รุ่นนี้ก็น่าลุ้นนะ
ครับ
เท่าที่ดูรายชื่ออดีตแชมป์ทั้งนั้นและมาชนกันอีกแล้ว
ใช่มีอดีตแกรนด์แชมป์ด้วยครับรุ่นนี้
ครับ
หมายเลข3ครับเข้ามาเลยครับ น้องแก้วมงคลครับจากเพิ่มพูนฟาร์มครับเป็นลูกของเอกมงคลกับแม่สายเพชรอุดรครับจากอุดรธานีครับของเสียอภิรักษ์ครับ
3 ตัว 3 จังหวัดมาแล้วครับกาฬสินธุ์ชลบุรีอุดรธานีครับหมายเลข4ฮะ
หมายเลข4มาแล้วครับ ปานอะไรครับ
ปานฉายฮะ
ปานฉายครับจากสิงห์ไทยฟาร์มครับเป็นลูกของตะวันฉายครับกับแม่เฟื่องฟ้าครับจากจังหวัดมุกดาหารครับ
จากมุกดาหารครับ4 ตัว 4 จังหวัดครับหมายเลข5ครับมาเลยฮะ
หมายเลข 5มาแล้วครับน้องใบบุญครับจากโมทนาสาธุฟาร์มควายงามครับเป็นลูกของพ่อบิ๊กอุทัยกับแม่สายอีสานครับจากจังหวัดมหาสารคามครับผม
ไม่น่าเชื่อก็ต้องเชื่อนี่คืออดีตการแชมป์เกือบทุกตัว และมาจาก 4-5 จังหวัด
ใช่ครับ
ไม่ซ้ำเลยหมายเลข1มาจากกาฬสินธุ์
ครับ
หมายเลข2มาจากชลบุรี
ครับ
หมายเลข3มาจากอุดรธานี
หมายเลข4มาจากมุกดาหารครับ
และหมายเลข5มาจาก
มหาสารคามครับ
เอา